ครับ สวัสดีครับ
ทักทายด้านหลังด้วยแล้วกันค่ะ
เคยได้ยินผัดหมี่แม่ไอ้นายไหมครับเนี่ย
สวัสดีด้านหน้าด้วยนะคะ
แล้วก็ซี่โครงหมูครับ
ตรงกลางตรงกลางขาถ้าร้องได้ช่วยพวกเราร้องหน่อยนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่กับ เซฟวัน
ขออนุญาต
มีงานปิ้งย่าง
สวัสดีสาวๆด้านหน้าด้วยแล้วกันนะคะ
27 26 27 28 29 30วันนี้วันที่ 27 ตุลาพฤศจิกายน 68ครับ มีดนตรีครับ
หนูชอบการแต่งตัวของพี่มากเลยเป็น inspiration หนู
ครับก็จะมี
สุดยอดมาก
ดนตรี
ซิงเกิลพิเศษจากฟรีแฮนด์สักหนึ่งเพลงแล้วกันดีกว่าในช่วงนี้ค่ะที่รักขา
ก่อนวงดนตรีตัวจริงมาเนาะจะมีสองวง ตอนนี้วงแรกต่อไปวงที่สอง
ขออนุญาตมอบให้สำหรับบุคคลที่
วันนี้วงที่สามตัวจริงคือ
ผิดหวังจากความรักมา
อะไรนะ
แต่ก็ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำ
จ๊ะนงพนี นงพนีนงพงาอะไรนะคนนี้
นะคะ ร้องตามกันได้ช่วยกันหน่อยแล้วกันดีกว่าเนาะ
ตอนนี้ก็
เอาใจคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักเหมือนเดิม
คือจะมารีวิวว่าไอเนี่ย อร่อยไหมผมไม่เคยกินครับไออะไรนะเขาเรียกไอ
ช่วยกันหน่อยแล้วเพลงนี้
มีแม่ไอ้นายเนี่ยอร่อยครับเนี่ยออกเผ็ดออกเผ็ดครับ เผ็ดนะ ออกหวานเผ็ดเออซาใจเนี่ย ซี่โครงหมู จักบาท 50 100นะ อะไรไม่รู้110 บาทนะ ไม่รู้ แล้วก่อน ครับมาเที่ยวกันด้วยครับ
ให้อยู่อย่างนั้น ให้อยู่กับ